ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
อีกสองคู่
เราได้ไปสองคู่
อีกสองคู่น่าลุ้น
เหลือเหลือสองคู่จี๊ดน้องจ้ากับน้องฟ้าว
<laughs> เอาน้องฟ้าวก่อนได้ไหม
น้องฟ้าวก่อนอ่ะ
เออขอเชิญทีมน้องฟ้าวนะคะคุณเบียร์เชิญค่ะ เบียร์ เห็นชื่อไหมชื่อเฟี้ยวฟ้าวนี่เขาเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ครับผม
คุณเฟี้ยวฟ้าวเขาอยากจะให้คุณเบียร์ตั้งชื่อใหม่กับเขาคุณจะตั้งชื่อว่าอะไรให้กับคุณเฟี้ยวฟ้าวและทำไมถึงเป็นชื่อนี้เชิญค่ะ
เป็นคำถามที่น่าหนักใจมากครับต้องแบบ
แต่ต้องตอบ
เออต้องแบบถ้าเขาคิดเขาแบบนะเออแบบปล่อยไป
ตอบเลยค่ะอย่าลีลาค่ะคุณอมฟัน
เอ่อ
อืม
สุดปรี๊ดครับอ่า
สุดปรี๊ด
ครับผมสุดปรี๊ดเลยนะฮะ
เออ
สุดปรี๊ด
อืม
สุดปรี๊ดสุดสวิงลิงโก้
อ่า
เพราะ
นามสกุลเหมือนเดิมไหม
เออหรืออยากอยากเปลี่ยนก็ได้นะฮะ
เปลี่ยนเป็นอะไรสุดปรี๊ด
นามทรัพย์สินครับนามสกุลผมเองฮะ
ทรัพย์สิน
สุดปรี๊ดทรัพย์สินโอ้โห ทำไมทำไมต้องชื่อสุดปรี๊ด
เอ่อคำว่าสุดเนี่ยพี่ตามความความหมายเลยครับคือไปให้ถึงที่สุดครับ
อ่า
แล้วหยุดที่คำว่าสุดยอดฮะ
เออ
อ่า ปรี๊ดอ่ะปรี๊ด
ไปคือไปได้เร็วไปได้ไวและไปได้ถึงครับผม
เอ
จ้า
อคือไวและสุด
สุดปรี๊ดนะอ่ะขอบคุณมากครับผม
เชิญค่ะ
ต่อเลย
ต่อไปเลยขอเชิญคุณแพง คุณแพงคะ
ครับ
คุณจะเปลี่ยนชื่อเขาเป็นชื่ออะไรและเพราะอะไรเชิญค่ะ
เอาแบบ ง่ายๆดีกว่านะครับชื่อ
เอาเลยค่ะ
อ่า
ง่าย
เยาวรักษ์
เยาวรักษ์
นึกว่านวรัตน์
เยาวรัตน์เอ้ยเดี๋ยวเป็นชื่อจริงจังมากทำไมถึงเป็นเยาวรัตน์
เยาวรักษ์แปลว่าผู้หญิงสวยไง
อ๋อ
แล้วนามสกุลนะคะ
ก็ถ้าในอนาคตก็ของผมก็ไม่เป็นไรนะใช้ได้
นามสกุลอะไรคุณอะไรคะ
ผู้กระวัต
ผู้กระวัด
ใช่ครับ
เยาวรักษ์ผู้กระวัดชอบไหม
อ่ะของสอง
เอออ้าวใช่
เชิญค่ะ สุดปรี๊ดกับเยาวรักษ์
กับเยาวรักษ์
ชื่อเหมือนชื่อแม่จริงๆเยาวรักษ์
สิบ สิบวิและอย่าลืมเดินขึ้นมารับด้วยอ้าวไปเริ่มครับ
เออ ค่ะ
อ้าว คุณเบียร์ เชิญขอบคุณน้องแพงมาก
โอ้ยกล้ามปูมาเลยค่ะ ขายกล้ามอะไรคะเนี่ยมาจนถึงรอบสองคนสุดท้ายแล้วแต่เขาตัดความสัมพันธ์กับคุณจะได้ฝากอะไรถึงคุณเฟี้ยวฟ้าวหน่อยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกคุณค่ะ
อกไก่นะครับยังต้องมีคนหมักแต่ถ้าอกหักอ่ะ มันก็เรื่องของผม
อ้าวทีมจ๋าครับเชิญอเล็กซ์ครับ Okay, Alex, uh, question from Kunjai is if you guys were going out for quite a while,
อือฮึ
everything is going well personally,
ฮะ
but maybe it's because of her stardom or maybe because of her personal issues.
อือฮึ
No matter what, she wouldn't open your status together. She will keep it a secret
อืม
for some reason.
อืม
What would your reaction be and what would you say to her?
จ้าจ้าคุณรู้แล้ว
จ๋าจ้า
Ah.
ตอนแรกเรียกที่รักนี่เรียกจ๋าจ้า
Ah.
จ๋าจ้า
ผมเป็นคนเรียบร้อยนะ
เออเรียบร้อย
อ่า
ถ้าเราอยู่ด้วยคุณต้องการจะให้ทุกคนรู้เราอยู่ด้วยนะครับ
อ่า อ่าโอเคก็คือว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องให้ทุกคนรู้ต้องให้เกียรติกันและกันหมายถึงว่าใจถ้าเกิดเราบอกเรารักกันแล้วมันก็ควรที่ต้องเปิดเผย
เออ เออ
อ่า
เขามั่นใจนะ
มั่นใจ
อยู่กับเขาคนชอบ
เพราะว่า ถ้าเกิดเปิดเผยคนก็น่าจะให้เกียรติคนที่ให้เกียรติกับความรักเพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้จ๋าดูดีแล้วก็คนก็รักมากขึ้นไปอีกเออ
ถูกต้อง คือต้องเปิดเผย ใช่ไหมต้องเปิดเผย
โอเค thanks man ขอบคุณครับ
ใช่
เชิญค่ะ
ครับผม
จะลากลับบ้านตลอดเลย
อ่ะ สุดท้ายไซมอน ไซมอน
ครับผม
ถ้าเราคบกับจ๊ะจ๋ามาเป็นระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ยังไงยังไงไม่รู้ด้วยเหตุผลเพราะเขาเป็นดาราหรือว่าเหตุผลส่วนตัวอะไรบางอย่างทำให้เขาเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณสองคน
อ่าฮะ
เก็บไว้เป็นความลับอยู่ตลอดคุณจะทำยังไงคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะพูดกับเขาว่ายังไง
เอ่อเอาแบบเทหมดหน้าตักเลยนะจ๋านะ
เออ
เอาแบบพูดกันแบบ
เปิด
หัวใจพูดเลยนะ
เออ
ใช้หัวใจพูดเลยนะ
เออ
ผมเข้าใจจ๋าผมเข้าใจวิถีชีวิตของจ๋าผมรับได้
โอ้โห
จ๋าฟังผมนะ
อุ้ย
ถ้าคุณจะไปเล่นละครผมจะขับรถไปรับและไปส่งคุณ คุณไม่สบายผมจะเช็ดตัวให้คุณ
อุ้ย
คุณหิวน้ำผมก็จะหยิบน้ำให้คุณ
อุ
เอ้
ย
อ
เทหมดหน้าตักผู้ชายคนนี้เลยอ้วนๆขี้เหร่คนนี้เลย
ใช
ถ้าไม่เลือกผมเสียดุลการค้านะคะ
่ เออ
เออ แล้วด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์ของเราคุณจะบอกกับเขาว่ายังไง
เออ
จริงๆบอกจ๋าตรงๆผมเข้าใจเข้าใจด้วย
โอ้เสียงหล่อด้วยอ่ะ
หน้าก็หล่อแต่ได้แค่นี้
เออ หล่อได้แค่นี้เออ
คือคือเอาเป็นว่าเขาเข้าใจตัวเอง
เขาเข้าใจตัวเองเขาตัวเองเปลี่ยนสรรพนามแล้ว
เอ อ เออ
เขาตัวเอง
อ่ะ สองคนสองสไตล์สิบวินาทีเริ่มจ้ะ
เดี๋ยวไปก่อนไปกับพี่ก่อนไม่ได้ต้องกลับ
ยัง
ต้องกลับพี่ไง
อ่า มาดูกันนะครับว่าคู่สุดท้ายของเราวันนี้จะเป็นใคร มา
เลือกยาก
คนหนึ่งเข้าใจ
เออ
อีกคนหนึ่งก็มนุษย์ศรัทธาในความรัก
ไม่ได้ ใช่
ว่ามันศรัทธาแล้วต้องให้เกียรติ
เลือกยาก
ขอโทษนะคะ
อเล็กซ์โอเค มา นิดเดียวอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับคุณไซมอนขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ
หนุ่ม adventure เลยนะคะจากทีมจ๊ะจ๋าค่ะทำไมเขาไม่เลือกคุณอ่ะเขาไปเลือกอีกคนนึงเพราะอะไรอ่ะ
บอกได้เลยว่าพรุ่งนี้จ๋าจะเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ทำไมเขาไปเลือก
คุณทำให้ประเทศไทยเสียดุลการค้าฟันธง
อ่ะงั้นฝากเลยดีกว่าฝากเลยคุณจ๊ะจ๋าที่เขาไม่เลือกคุณค่ะ
สมน้ำหน้าอุ้ย สมน้ำหน้าตัวเองบอกได้เลยว่าจ๋าขอให้โชคดีขอให้ทิชชู่ม้วนนั้นเอาไว้ซับน้ำตาคุณ
และวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มๆทุกคนที่มา present ตัวเองที่ The Choice Thailand แล้วก็ขอบคุณ The Choice ทุกคู่กับหนุ่มๆของเขาด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับทุกสัปดาห์นะครับเราจะมาเจอกันที่ช่องโมโนนะครับห้าโมงเย็น
ค่ะ
กับ The Choice Thailand ไม่แน่คุณอาจจะได้ไปเดทกับดาราในฝันของคุณก็ได้และที่สำคัญคุณก็หล่อและสวยเลือกเขาได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผ่านไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทสุดฮอตทั้งสี่คู่ในสัปดาห์นี้ คู่แรกคุณจิ๊บเลือกเดทกับคุณก๊อต คุณบีเลือกเดทกับคุณยาริก คุณเฟี้ยวฟ้าวเลือกไปเดทกับคุณเบียร์และคู่สุดท้ายคุณจ๊ะจ๋าเลือกไปเดทกับคุณอเล็กซ์ บรรยากาศเดทของสี่สาวสุดสวยนี้จะสวีทหวานกันขนาดไหนไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกคู่ของสาวจิ๊บอารมณ์ดีกับหนุ่มก๊อตนักดนตรีขี้เล่นที่วันนี้แอบเห็นทั้งคู่เดินจูงมือชวนกันมาทานของหวานแถมวันนี้ยังมีเซอร์ไพรส์เป็นดอกกุหลาบจากใจคาบด้วยปากมามอบให้อีกด้วยทำคนดูอย่างเราอินเผลอช่วยกันจิ้นจนฟินกระจายเลยล่ะครับ คู่ถัดมาสาวบีกับหนุ่มยาริกลงทุนอุ้มแหวนวงใหญ่มาขอแลกกับหัวใจดวงใสๆของเธอดูท่าแล้วสาวบีแอบเขินแต่ก็ไม่เมินยอมยกใจให้แบบไม่ต่อรองหนุ่มชาติไหนถ้าคิดจะแย่งหัวใจของสาวบีไปเชื่อเลยว่ายาริกคนนี้ไม่มีวันยอม คู่ต่อมาคู่เดทสุดเฟี้ยวสมชื่อ ของสาวเฟี้ยวฟ้าวกับหนุ่มลีลาเด็ดโรลเลอร์สเก็ตหนุ่มเบียร์บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องเพลีย เพราะไม่ไหวจะเคลียร์กับความทะเล้นของทั้งคู่ แกล้งกันไปหยอกกันมาชวนฮาจนท้องแข็ง เรียกได้ว่าเน้นตลกเป็นหลักน่ารักเป็นรองสำหรับสองคนนี้นะครับ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของสาวจ๊ะจ๋ากับหนุ่มตาน้ำข้าว ที่เขา speak ไทยจนสามารถมัดใจเธอซะอยู่หมัด แถมยังแอบชวนกันมาทำเสื้อคู่สุดแสนจะน่ารัก ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะแอบใส่เสื้อคู่เดินจูงมือไปสวีทที่ไหนกันต่อละเนี่ย
H group. Have a good dream.